โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้กับผมเพชร มายานะครับวันนี้มาแบบเร่งด่วนนะครับเพราะว่าทางเกม Grow a Garden นะครับเนี่ยได้มีการแจกเจ้าแพนด้าตัวนี้เลยครับนี่แพนด้าน่ารักตัวอ้วนเนี่ยภายใน1ชั่วโมงนี้ครับเพราะว่าเขาได้ทำการอัปเดตมาเป็นตอนเวลา3ทุ่มนะตอนนี้ที่ผมอัดอยู่เป็นเวลา3ทุ่ม15นาทีครับก็เหลือประมาณ45นาทีนะครับถ้าลงคลิปไปก็น่าจะเหลือสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ใครเห็นคลิปก็รีบมาดูนะครับ แล้วส่วนอัปเดตเกมนะครับอัปเดตอะไรมาบ้างครับมีนี่ครับที่ซื้อไข่นะครับที่ซื้อไข่เป็น common egg นะครับ ในไข่จะมี3ตัวนะก็คือน่าจะเป็นหมา golden หมาปกติแล้วก็เป็นกระต่ายนะครับ bunny ราคาก็อยู่ที่ 50,000นะครับซื้อได้3ฟองนะครับตอนนี้แล้วก็ ไข่เนี่ยสามารถขายได้นะในอนาคตผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขายได้เท่าไหร่เดี๋ยวรอมันโตแล้วจะมาลองให้ดูกันนะครับอันนี้แบบเร่งด่วนละเร่งด่วนจีจัดเลย ต่อมานะครับทางร้านค้า seed นะครับ มีผลไม้เข้ามาใหม่นะครับก็คือนี่ pepper seed ผมไม่แน่ใจว่ามันคือผลอะไรนะครับแต่ pepper ถ้าที่ฟังน่าจะเป็นพริกไทยปะ เอ้ยไม่ใช่พริกไทยดิไม่แน่ใจว่าเป็นผลอะไรเหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับผม รออัปเดตเอ้ย เดี๋ยวรอผมมาสรุปอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะครับผม แล้วก็นี่ผมจะพามาดูเจ้าไข่3ใบที่เราวางไปนะครับนี่ไข่เราสามารถวางไปนะครับวางไว้ตรงไหนก็ได้ของสวนนะ ซึ่งถ้าเกิดเราวางไปแล้วเนี่ย ไข่มันจะรอเวลานี่10นาทีนะ10นาที อันนี้คือ6เนี่ยเหลือ6นาทีของผมผมวางไปนานละแล้วก็นี่อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับผมลองกด E เก็บขึ้นมาปุ๊บ มันจะทำการฟักนะครับนี่ ดูดิ อุ๊บ อุ้ย หมานะครับ อุ้ย นี่ครับตัวอย่างใหญ่เลยเขาดู หมา น้ำหนักนะครับ 1.88 กิโลอายุ1ขวบนะครับวางเราผมลองวางดูสิ วางได้นะครับ ดูสิ ผมไม่แน่ใจว่าน้องทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันอีกทีนะครับสำหรับ3ตัวนะ นี่ครับ แล้วก็ขอวางแพนด้าไปก่อน มาดูไข่ฟองต่อไปของผมกันนะครับ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเอ้าอุ้ย2ตัวเลยเหรอเอาดีๆเป็นหมา2ตัวเลยนะครับได้ตัวเดิม2ตัวเลย ตอนนี้น้ำหนัก2โล17นะครับอายุ1เดือนอายุ1ปีนะครับ อ้าวเราสามารถวางได้2ตัวโอเค วางกี่ตัวก็ได้นะอีกใบหนึ่งเดี๋ยวรอฟักนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสรุป ความสามารถของแต่ละตัวให้ฟังกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อ เป็นการเร่งรีบนะครับให้คนมารับเจ้าตัวแพนด้าให้ทันนะครับผมใช่ก็ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าจัดมา ก็สำหรับที่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Following the light.
That sets me